ใจเย็นๆนะ ทำใจดีๆไว้ ถามว่าเกิดอะไร น้องห้าคน น้องถูก เด็กห้าคนลวนลาม ซึ่งน้องเป็นผู้หญิงคนเดียว ตอนนั้นก็พูดอะไรไม่ออกแล้วก็ต้องรีบมาโรงเรียนเพื่อมา เจอเด็กพวกที่กระทำ แล้วช่วงเวลาระหว่างยังไม่เลิกงานก็ได้มีครูโทรมาแจ้งว่า มาพบที่โรงเรียนมีเรื่องจะพูดด้วยแต่มาคุยที่โรงเรียนดีกว่าไม่สะดวกคุยทางโทรศัพท์ ต้องมานั่งใจเย็นพูดดีด้วยเหรอโดนถึงขนาดนี้แล้วเด็กพวกนั้นน่าจะ น่าจะแบบไม่ใช่ย่อยอะพฤติกรรมเพราะไม่งั้นเด็กทั้งห้องจะไม่กลัว แล้วน้องก็ค่อยๆเหมือนหลุดพูดออกมาทุกอย่างจนถึงขั้นต้องพาไปโรงพยาบาลเพราะรับไม่ได้แล้ว